ทรี ซี จี Studio Presents เก็บตกและร่วมแสดงความยินดีกับปู่ปีเตอร์คัลเลน เนื่องในโอกาสได้รับรางวัล Lifetime Achievement Award ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเรื่องน่ายินดีส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ถึงแม้ว่ามันจะข้ามมาปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตามเถอะ สำหรับนักแสดงและนักพากย์สายการ์ตูนชาวแคนาดาอย่างปีเตอร์เคลเวอร์คัลเลน ซึ่งมีผลงานการแสดงทั้งหน้าจอและหลังจอมาตั้งแต่ช่วงต้นยุค เจ็ดสิบ แต่เขามักจะเป็นที่รู้จักในด้านของนักพากย์เสียง โดยเฉพาะสายแอนิเมชัน รวมไปถึงบรรยายสปอตโฆษณาที่เกี่ยวกับรายการการ์ตูน และโฆษณาของเล่นที่พีคสุด ก็คือช่วงยุค แปดสิบ ที่ปู่ปีเตอร์ได้รับบทพากย์เสียงตัวการ์ตูนมากมายหลายตัว รวมไปถึงเสียง sound ประกอบตั้งแต่เสียงสัตว์ ยันเสียงประหลาดๆที่ทั้งในแอนิเมชันประกอบรายการต่างๆ รวมไปถึงภาพยนตร์ดังหลายเรื่อง หลายบทที่ปู่ปีเตอร์มีส่วนร่วม จนปู่ปีเตอร์ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากมาย แต่ก็ยังเรียกไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จหรือเป็นที่ประจักษ์รับรู้ในวงกว้างมากเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับจำนวนและคุณภาพของผลงานจนในปี สองพันยี่สิบสาม ปู่ปีเตอร์ก็ได้เสนอชื่อเข้าชิง และได้รับรางวัลเอมมี่ในรายการ Children and Family Emmy Award ครั้งที่สอง ในสาขา Lifetime Achievement Award หรือรางวัลผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพวงการบันเทิง เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม โดยผู้ให้เกียรติประกาศและมอบรางวัลแก่ปู่ปีเตอร์ก็คือแฟรงค์เวลเคอร์ ซึ่งเคยได้รับรางวัลเดียวกันนี้เมื่อปี สองพันสิบหก และได้ถือว่าร่วมงานกับปู่ปีเตอร์มาอย่างยาวนาน ในบทที่เราคุ้นเคยอย่างคู่ปรับตลอดกาลของแฟรนไชส์ Transformers ในงานประกาศรางวัล ปู่แฟรงค์เล่าว่าย้อนไปถึงการได้ยินผลงานในการให้เสียงแรกของปู่ปีเตอร์ครั้งแรก ในแอนิเมชันเปิดรายการวาไรตี้ของซอนนี่และเชอร์ ในยุคต้น เจ็ดสิบ ที่จะมีเสียงแปลกๆประกอบแอนิเมชันเปิดรายการที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเสียงคน ลองหาดูใน YouTube เอาละกันนะครับผม จากนั้นปู่แฟรงก์ก็เล่าถึงการร่วมงานครั้งแรกกับปู่ปีเตอร์ในการ์ตูนเรื่อง Mighty Man and Yak โดยตอนนั้นปู่ปีเตอร์พากย์เป็นพระเอกคือ Mighty Man ส่วนปู่แฟรงค์พากย์เสียงเป็นหมาพูดได้ชื่อยักษ์ และมีการทำเสียงหมาโชว์ด้วยว่าปู่ปีเตอร์แนะนำปู่แฟรงค์ว่าควรทำเสียงหมายังไง แม่งเห่าได้จนเหมือนหมาแยกไม่ออกทั้งคู่เลย
Turned to me and he said, "Frank, that is not a dog. This is a dog."
จากนั้นก็มาถึงบทบาทที่ทำให้ทั้งคู่เป็นตำนานในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ในซีรีส์ Transformers ที่ปู่ปีเตอร์รับบทพระเอกอย่าง Optimus Prime ส่วนปู่แฟรงค์พากย์เสียงเป็นคู่ปรับอย่าง Megatron โดยในรายการนี้ปู่แฟรงก์ก็บรรยายใน วี ที อาร์ เล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆของปู่ปีเตอร์ว่าเกิดที่ไหน มีพี่น้องกี่คน และเข้าวงการบันเทิงอย่างไร สำหรับกับบทสัมภาษณ์ปู่ปีเตอร์ที่เกี่ยวกับการทำเสียงประกอบในหนัง ตั้งแต่เสียงสัตว์ ทั้งงูหมากาไก่ ยันไปถึงเสียงมนุษย์ต่างดาวอย่าง Predator เลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้ก็คือที่มาของเสียง Optimus Prime ซึ่งปู่ปีเตอร์ได้รับคำแนะนำมาจากพี่ชายชื่อลาลี่ ซึ่งเป็นทหารในหน่วยมารีนในขณะนั้น ที่ทั้งสองยังอยู่บ้านเดียวกัน โดยปู่ปีเตอร์เล่าว่าเช้าวันก่อนที่จะออกไป cast บท ก็ได้คุยกับลาลี่ว่าวันนี้จะไป cast เป็นรถบรรทุก ลาลี่ก็เลยขำกลิ้งไปตามระเบียบว่าบทเชี่ยอะไรของมึงวะ ประมาณว่ารถบรรทุกธรรมดานี่จะต้องทำเสียงถึงขั้น cast บทกันเลยเหรอ หรือรถบรรทุกจะไปทำเสียงยังไงได้ แต่พอปู่ปีเตอร์เล่าบทคร่าวๆว่า บทนี้จะต้องเป็นพระเอกของเรื่อง blah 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 อยู่ๆลาลี่ก็ทำสีหน้าจริงจังแล้วบอกว่า
ปีเตอร์ อย่าไปทำเสแสร้งแบบพระเอกในหนังฮอลลีวูดนะ ไอ้พวกนั้นมันตอแหล พระเอกจริงๆเขาจะไม่แหกปากโวยวายอวดเก่ง ทำกลางโชว์เก่าว่ากูแน่กูของจริง แต่พระเอกตัวจริงโดยเฉพาะผู้นำเขาจะไม่เพียงเก่งกล้า แต่เขาจะเข้มแข็งมากพอที่จะอ่อนโยนด้วย คนถึงจะรักและเคารพยกย่อง ฉะนั้นควบคุมตัวเองให้ดีล่ะ
ปู่ปีเตอร์ที่รับฟังคำแนะนำมาปรับใช้ จึงเป็นที่มาของคาแรคเตอร์ Optimus Prime ที่เรารู้จัก ซึ่งปู่ปีเตอร์มักจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บ่อยๆ และยกเครดิตให้กับลาลี่ พี่ชายของเขาเสมอ จากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าปู่ปีเตอร์ทุ่มเทและมักจะเข้าร่วมแคมเปญของนาซาในการสนับสนุนให้เยาวชนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และทำวิจัยเกี่ยวข้องกับงานด้านอวกาศ ในโครงงานวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับนาซารวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโครงการต่างๆของนาซาอาทิ โอ พี เอส พี เอ อาร์ ซี หรือที่ย่อมาจาก Optimus Prime Spin-off Promotion and Research Challenge ซึ่งเป็นแคมเปญส่งเสริมและประกวดโครงงานวิจัยเกี่ยวกับอวกาศของเยาวชน เด็กฉลาดชาติเจริญกันเลยทีเดียวนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังแถมด้วยการแสดงความยินดีจากนักพากย์อีริกโบซาและสตีเวนเคเบิลจูเนียร์ผู้กำกับหนังภาค Rise of the Beast อีกเล็กน้อย ก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสี่ ปู่ปีเตอร์ก็เคยได้รับเกียรติให้เข้า Hollywood Walk of Fame โดยได้ประทับรอยมือบนแผ่นคอนกรีตหน้าโรงหนัง Chinese Theater ในบทบาทของ Optimus Prime ซึ่งนับเป็นบทบาทที่สร้างชื่อให้กับปู่ปีเตอร์มากที่สุด หากนับจากทุกบทบาทตลอดการทำงานมากกว่า สี่สิบ ปี จากที่กล่าวไปแล้วว่าปู่ปีเตอร์มักให้เครดิตการสร้างคาแรคเตอร์ Optimus Prime ให้กับพี่ชายอย่างลาลี่เสมอ ซึ่งจะเปรียบไปก็เหมือนกับโฮมรันในอาชีพนักแสดงนักพากย์ของปู่ปีเตอร์เลยก็ว่าได้ อีกทั้งปู่ปีเตอร์ก็มักจะยกให้บทบาทของ Optimus Prime เป็นบทโปรดตลอดกาลของเขาโดยปู่ปีเตอร์เล่าว่า ตอนนั้นเขาไม่เคยรู้เลยว่าบทบาทของ Optimus Prime จะเป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆมากขนาดนี้ เพราะในพศนั้น ทั้งปู่ปีเตอร์และนักพากย์ท่านอื่นๆ ไม่เคยได้รับรู้ถึงกระแสตอบรับจากทางบ้านเลย เพราะในสมัยนั้นจะเป็นจดหมายที่ส่งมาทางสตูดิโออย่างเดียว และทีมงานก็ไม่เคยเอ่ยถึงเรตติ้งความนิยมให้กับกลุ่มนักพากย์ฟังเลย จนกระทั่งเกิดกระแสต่อต้านอย่างรุนแรง ในตอนที่ฉบับภาพยนตร์ของปี หนึ่งเก้าแปดหก ออกฉาย เด็กๆในสมัยนั้นถึงกับรับไม่ได้ที่ Optimus Prime ต้องตายในหนังเรื่องนี้ ถึงขั้นมีเด็กๆบางคนเดินออกจากโรงหนังไปเลยก็มี ยิ่งในซีซั่นสาม ตอน Dark Awakening ที่มีการคืนชีพของ Optimus Prime กลับมา และให้กลับไปตายอีกรอบ ก็ยิ่งถูกกระแสต่อต้านและตำหนิทีมสร้างการ์ตูนอย่างรุนแรง จนถึงขั้นสาปส่งกันเลยทีเดียว ทีมงานที่ทนต่อกระแสเรียกร้องไม่ไหว จนต้องปรับเปลี่ยนเนื้อหาจากแค่ตั้งใจว่าจะให้โผล่มาแค่ในตอน Dark Awakening แค่ตอนเดียว ก็เลยต้องเพิ่ม The Return of Optimus Prime กลับมาถึง สอง ตอน และต้องให้อยู่ยาวจนถึงช่วงซีซั่นสี่ Rebirth ไปเลย จึงไม่แปลกใจที่ปู่ปีเตอร์จะต้องกลับมารับบทพากย์เป็น Optimus Prime ในฉบับ Live Action ในปี สองพันเจ็ด ของ Michael Bay และยังคงพากย์เสียง Optimus Prime ต่อมาในหนังทุกเรื่องจนตอนนี้รวมไป เจ็ด ภาคแล้ว ถึงขนาดที่ปู่ปีเตอร์เคยร้องขอให้สตูดิโอทำหนังเดี่ยวของ Optimus สักตอนก่อนที่แกจะเสียชีวิต แต่สตูดิโอก็ยังไม่ได้นำพา แต่ก็ยังมีคำยืนยันจากบักลอเรนโซคนชื่อยากว่าปู่ปีเตอร์ยินดีจะพากย์เป็น Optimus Prime ไปตราบเท่าที่สตูดิโอยังต้องการ ที่สำคัญตราบเท่าที่ปู่ยังไม่กลับดาวนะนะ ยกเว้นในภาควันที่จะมีการเปลี่ยนเสียงพากย์ให้คริสแฮมเวิร์ธพี่ทอคนหล่อของเรา มาพากย์เป็นบทโอไลออนแพ็กซ์ในหนังย้อนอดีตเรื่องนี้ อันนี้ก็ต้องรอติดตามผลงานกันในปีนี้ ถ้าไม่โดนโรคเลื่อนซะก่อนนะนะ ในส่วนผลงานปู่ปีเตอร์คัลเลน นอกจาก Optimus Prime แล้ว ในซีรีส์ Transformers ยุค จี วัน อย่างที่รู้ๆกัน ก็มีบทบาทของ Ironhide Steel Wingspan Slug Slinger และ Nightstick โดยนี่ยังไม่นับรวมเสียงประกอบรายการทางอื่นๆอีกจำนวนมาก ปู่ปีเตอร์ก็ยังมีผลงานและตัวละครที่เป็นไอคอนอีกหลายตัว โดยจะขอยกมาบางส่วนพอเป็นตัวอย่างดังนี้ เจ้าลาอียอ จากการ์ตูนวินนี่เดอะพู แบรนดอนบรูสเตอร์ หรือไมตี้แมน จากการ์ตูน Mighty Man and Yuk เวนเจอร์ พ่อมดตัวร้าย จากการ์ตูน Dungeons and Dragons คา รถยนต์สมองกลตัวร้ายจากละครโทรทัศน์ Knight Rider ทั้งสองเวอร์ชัน มันดอ วิญญาณอาฆาต Maldor the Malevolent จากการ์ตูน The thirteen Ghosts of Scooby-Doo Airborne Rama Sanda และ Nemesis Enforcer จากการ์ตูน จี ไอ Joe Nemesis หัวหน้าตัวร้ายฝ่ายเทราคอส จากการ์ตูน Robotix Tank Spoiler Pincer Tombstone และ Stone จากการ์ตูน Challenge of the GoBots จ่าฮาวอก จากการ์ตูน Rambo The Force of Freedom ซินดา จากการ์ตูน Visionaries Knight of the Magical Light Monterey Jack จากการ์ตูน Chip and Dale Rescue Rangers T R. Down จากการ์ตูน Invincible King Kong จากภาพยนตร์ King Kong เวอร์ชันปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก และปิดท้ายโดย Predator จากภาพยนตร์ The Predator ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ และก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณไลโอไคเซอร์ ที่ช่วยจัดหาและเรียบเรียงข้อมูลให้เรามาทำคลิปกันด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ต้องการคุณภาพ ก็สามารถสนับสนุนผ่านทางเบอร์ True Money Wallet ที่ผมจะแปะเบอร์ไว้ใน Description หรือขึ้นในหน้าจอเป็นระยะระยะ เพื่อพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกดแชร์ ถ้าหลงไหลก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ see you again next time สวัสดีครับผม